วิญญาณของคุณมาจากนอกโลกหรือไม่ เป็นชุดคำถามสำหรับผู้ใหญ่นะคะ เป็นชุดคำถามสำหรับผู้ใหญ่เพื่อดูว่าคุณเป็นหนึ่งในผู้มาเยือนจากนอกโลกที่กำลังหลับไหลอยู่หรือไม่ ชุดคำถามเหล่านี้ตัดมาจากหนังสือของดร.สกอต แมนเดลเกอร์ ชื่อ From Elsewhere และได้รับอนุญาตจากผู้เป็นเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณอาจจะเป็นหนึ่งในผู้พเนจรจากนอกโลก หรือภาษาอังกฤษ E.T. Wanderer ก็ได้ ถ้าคุณมีลักษณะดังนี้ 1. ตอนเป็นเด็ก คุณมักจะเพ้อฝันหรือปล่อยความคิดไปตามอารมณ์ เกี่ยวกับเรื่องราวของรูปธรรมชีวิตต่างพิภพ UFO โลกอื่นๆ การท่องอวกาศ และชีวิตความเป็นอยู่ของดินแดนในฝันอยู่เสมอๆ จนบางทีครอบครัวของคุณยังเคยคิดเลยว่า คุณออกจะดูเพี้ยนๆอยู่สักหน่อย แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไม 2. คุณเคยรู้สึกว่าพ่อแม่ของคุณไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริงของคุณ เพราะว่าครอบครัวที่แท้จริงของคุณอยู่ไกลแสนไกลออกไป และซุกซ่อนอยู่ บางทีคุณก็เคยคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวคุณ มันไม่ได้เป็นอย่างที่มันควรจะเป็น และมันก็ทำให้คุณหวนระลึกได้ว่า ชีวิตจริงของคุณอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่ไกลออกไป ซึ่งความเชื่อเหล่านี้มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดและซึมเศร้าอย่างมาก คุณรู้สึกว่าคุณมาอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ที่ของคุณ 3. คุณเคยมีประสบการณ์อย่างน้อยก็หนึ่งครั้งเกี่ยวกับ UFO ไม่ว่าจะเป็นในฝันหรือตอนที่กำลังตื่นอยู่ก็ตาม ซึ่งทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก เพราะว่าประสบการณ์เหล่านั้นได้ช่วยไขข้อข้องใจให้กับคุณ จุดประกายความหวังและความเชื่อมั่นให้กับคุณ และทำให้ชีวิตของคุณมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากขึ้นกว่าเดิม นับตั้งแต่นั้นมา คุณก็รู้ว่าคุณได้เปลี่ยนไปเป็นคนละคน มันเป็นเหมือนเสียงเรียก ปลุกให้คุณตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ และมันได้ช่วยให้เปลี่ยนชีวิตของคุณ 4. โดยธาตุแท้ของคุณแล้ว คุณเป็นคนที่ใจดี สุภาพอ่อนโยน ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร รักสงบ และไม่ก้าวร้าว บางครั้งอาจจะมีบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะไม่มี และในสถานการณ์ใดๆ ที่จะต้องมีใครสักคนยอมเสียสละทำอะไรสักอย่าง คนคนนั้นก็มักจะเป็นคุณ เพราะมันเป็นนิสัยที่ชอบเสียสละของคุณอยู่แล้ว การกระทำที่โหดร้ายป่าเถื่อนแบบมนุษย์โลกทั่วไป ความรุนแรงและสงคราม การสู้รบที่มีอยู่อย่างต่อเนื่อง ของผู้คนบนโลกใบนี้ เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมากสำหรับคุณ เพราะว่าคุณจะไม่เข้าใจความโกรธแค้นและความเดือดดาลอะไรแบบนี้เลย 5. คุณเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการรู้เท่าทันความชั่วและการใช้เล่ห์เหลี่ยมของคนอื่น บางคนจึงเรียกคุณว่าคนซื่อบื้อ แต่เขาก็พูดถูกนะ เมื่อความชั่วร้ายที่แท้จริงได้เข้ามาสู่การรับรู้ของจิตใจของคุณ คุณจะล่าถอยไปอยู่ในความหวาดกลัวและขยะแขยง และบางทีคุณอาจจะรู้สึกช็อกที่ได้รู้ว่า มีคนบางคนที่ทำเรื่องชั่วร้ายขนาดนั้นได้จริงๆ ลึกๆภายในใจแล้ว คุณก็รู้สึกสับสน บางครั้งคุณก็จะมีความรู้สึกลางๆว่า เคยรู้จักโลกที่ปราศจากความแตกแยกกันแบบบนโลกนี้มาก่อนแล้วที่ไหนสักแห่งหนึ่ง 6. คุณอุทิศชีวิตของคุณเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น หมายถึงคนในครอบครัว มิตรสหาย หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับคุณในสายอาชีพการงาน แต่คุณก็มีความหวังอยู่ลึกๆ และอย่างจริงใจว่ามันอาจจะช่วยทำให้โลกใบนี้ดีขึ้นได้จริงๆ และคุณก็พยายามคิดหาวิธีที่จะทำให้โลกใบนี้ดีขึ้น แม้ว่ามันอาจจะถูกมองว่าเป็นความคิดที่ไร้เดียงสาหรือซื่อบื้อก็ตาม และคุณก็รู้สึกผิดหวังและไม่พอใจอย่างมาก เมื่อพบว่าความหวังและความฝันเหล่านั้นมันไม่กลายเป็นจริง 7. คุณเป็นคนที่ดื้อรั้นมาก ไม่ยอมเชื่ออะไรง่ายๆ แต่คุณก็ดำเนินชีวิตด้วยความสงบเยือกเย็น มีเหตุผล และระมัดระวัง กิเลสและตัณหาในแบบของมนุษย์เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดสำหรับคุณ มันจึงทำให้คุณงง จริตและอารมณ์ความรู้สึกทุกชนิดของมนุษย์โลก เป็นสิ่งที่แตกต่างจากธรรมชาติของคุณ คุณจะใช้ความคิดในการวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณเสมอ จนคนอื่นๆมักบอกว่า คุณอยู่แต่ในความคิดของตนเอง ซึ่งนั่นก็เป็นความจริง หมายเหตุ ลักษณะต่อไปนี้ไม่ค่อยมีมากนัก แต่บางทีวารสารเกี่ยวกับรูปธรรมชีวิตต่างมิติทั้งหลาย อาจจะไม่นำมารวมไว้ด้วยก็ได้ คือ พวกเขาอาจจะเป็นคนขี้สงสัยอย่างมาก และคนที่ขี้สงสัยอย่างมากเหล่านี้ บางคนก็อาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะก็ได้ 8. คุณเป็นคนที่หลงใหลในนิยายวิทยาศาสตร์ วรรณคดี ละคร ภาพยนตร์แฟนตาซี เช่น เรื่อง The Lord of the Ring เป็นต้น รวมถึงงานศิลปะที่ออกแนวเพ้อฝันเป็นอย่างมาก ถ้าคุณเลือกได้ คุณจะเลือกที่มีชีวิตอยู่ในความฝันของตัวเอง หรือในอดีต หรือในอนาคตมากกว่าในปัจจุบันนี้ บางครั้งคุณก็รู้สึกว่าชีวิตบนโลกใบนี้มันช่างน่าเบื่อและไร้ความหมายซะเนี่ยกระไร และคุณก็อยากไปอยู่ในโลกที่สมบูรณ์แบบและน่าตื่นเต้นมากกว่า ความคิดและความรู้สึกแบบนี้มีอยู่กับคุณมานานแล้ว 9. คุณจะมีความสนอกสนใจและความกระหายใคร่รู้แบบไม่รู้จบเกี่ยวกับเรื่องราวของ UFO สิ่งมีชีวิตบนดวงดาวอื่นๆ โลกอื่น หรืออารยธรรมอื่นๆบนโลกในยุคโบราณ เช่น ยุคแอตแลนติส หรือเลมูเรีย เป็นต้น บางครั้งคุณก็รู้สึกเหมือนกับว่าคุณเคยอยู่ที่นั่นมาก่อนแล้วจริงๆ และอาจจะได้กลับไปอีกในสักวันหนึ่ง และบนชั้นหนังสือของคุณอาจจะมีหนังสือประเภทนี้อยู่บ้าง จริงๆ แล้วคำถามในข้อนี้เป็นอีกคำถามหนึ่งที่ช่วยเผยความลับให้คุณรู้ว่าคุณเป็นผู้ที่มาจากนอกโลกหรือไม่ เพราะว่ามีเพียงผู้พเนจรจากฟากฟ้าและวิญญาณต่างมิติผู้เข้ามาสวมร่างเท่านั้น ที่จะมีความกระหายใคร่รู้อย่างมาก กระหายใคร่รู้อย่างลึกซึ้งแบบไม่รู้จบเกี่ยวกับโลกอื่นๆ 10. คุณเป็นคนที่มีความสนใจอย่างแรงกล้าเกี่ยวกับความลี้ลับของจิตวิญญาณ ทั้งในแบบของโลกตะวันออกและโลกตะวันตก ทั้งด้านทฤษฎีและปฏิบัติ โดยที่ลึกๆข้างในแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณเคยมีความสามารถมากกว่านี้ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะสูญเสียมันไปเท่านั้น คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปฝึกฝนอะไรเพิ่ม เพราะว่าคุณมีมันพร้อมอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคุณอาจจะหลงลืมมันไปแล้วเท่านั้นเอง คนอื่นๆอาจจะรู้สึกแปลกใจนิดหน่อยกับสิ่งที่คุณคิดและสนใจอยู่นี้ แต่คุณก็รู้ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นหรอก มันต้องมีอะไรอื่นอีก 11 คุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถรับการสื่อสารทางโทรจิต กับรูปธรรมชีวิตต่างพิภพหรือต่างภพภูมิได้ ช่วยเหลือในด้านการเจริญเติบโตและวิวัฒนาการด้านจิตวิญญาณของพวกเขา และคุณก็ตระหนักรู้อยู่ว่า เป้าหมายในชีวิตนี้ของคุณก็คือเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้อื่น ถ้าเป็นเช่นนี้ก็แสดงว่าคุณไม่ได้หลับไหลอยู่อีกต่อไปแล้ว คุณคือผู้พเนจรจากฟากฟ้าแน่นอน 12 คุณรู้สึกว่าบางทีชีวิตทั้งชีวิตของคุณช่างรู้สึกแปลกแยกจากคนอื่นๆมากมายเหลือเกิน และดูเหมือนว่ามันไม่เคยเข้ากันได้เอาซะเลย บางทีคุณก็อยากจะเหมือนกับคนอื่นๆ คุณพยายามที่สุดแล้วที่จะเหมือนคนปกติ หรือพยายามคิดว่าตัวเองก็เหมือนกันกับคนอื่นๆแล้ว แต่ผลที่ออกมาก็คือคุณก็ยังรู้สึกว่าตัวเองแตกต่างจากคนอื่นๆอยู่ดี มันเป็นความรู้สึกที่กลัวจริงๆว่าจะไม่สามารถหาที่ที่จะไม่ทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ได้อีกบนโลกใบนี้ หมายเหตุ นี่เป็นลักษณะจำเพาะทั่วไปของเหล่าผู้พเนจรจากฟากฟ้าล่ะ วิญญาณต่างมิติผู้เข้ามาสวมร่าง หรือการ walk in คืออะไร วิญญาณต่างมิติผู้เข้ามาสวมร่าง หมายถึงผู้ที่มาจากมิติอื่น แล้วเข้ามาอยู่ในร่างของมนุษย์โลกคนใดคนหนึ่ง ที่ได้ทำพันธสัญญาต่อกันไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ตั้งแต่ตอนที่ผู้ที่เป็นร่างทรงยังไม่เกิด Walk in จะใช้วิธีการนี้เพื่อลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อจะได้ทำภารกิจของตนเองได้ทันทีที่ลงมาถึง ภารกิจของพวกเขาทำให้พวกเขามีความจำเป็นต้องข้ามขั้นตอนของการเกิดและการเจริญเติบโตแบบปกติ พวกเขาจะลงมาในร่างของผู้ใหญ่เลยโดยตรง แต่นี่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบนี้ทุกกรณีไป เพราะว่า walk in บางรูปธรรมก็เข้ามาในร่างของเด็กก็มี ซึ่งเกิดขึ้นเป็นกรณีพิเศษ เพราะว่าวิญญาณของผู้ที่ลงมานั้นจำเป็นต้องมีประสบการณ์ของการเป็นเด็กและการเจริญเติบโตแบบชาวโลกก่อน เพื่อที่จะได้ใช้มันเป็นส่วนหนึ่งของการวางรากฐานภารกิจของตนเองต่อไป การ Walk in ในวัยเด็กและวัยที่ยังไม่โตเป็นผู้ใหญ่ ปกติแล้วพวกเขาจะยังไม่ตื่นขึ้นจนกว่าจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ลักษณะที่บ่งชี้เป็น Walk in 1. การ Walk in มักจะเกิดขึ้นขณะที่เจ้าของร่างได้รับบาดเจ็บปางตาย จากสถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง เช่นเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างรุนแรง หรือประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เป็นต้น วิญญาณของผู้ที่ Walk in เข้ามาในหลายๆกรณี จะเข้ามาตอนที่เจ้าของร่างกำลังประสบกับการภาวะใกล้ตาย นี่เป็นวิธีทั่วไปที่พวกเขาจะใช้เข้ามาในร่างมนุษย์ แต่ก็ไม่ใช่มีวิธีนี้เพียงวิธีเดียวเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตาม ส่วนใหญ่แล้ววิญญาณต่างมิติที่เข้ามา จะเข้ามาในขณะที่เจ้าของร่างไม่มีสติ 2. พวกเขาทั้งหมดจะเลิกหรือลดการติดต่อกับสมาชิกในครอบครัวบางคนอย่างกระทันหัน 3. ปกติจะเกิดการหย่าร้างภายใน 3 ปีหลังจากที่ถูกวิญญาณต่างมิติเข้าสวมร่างแล้ว 4. เกิดอาการเจ็บหรือปวดตรงบริเวณคอหรือไหล่อยู่ตลอด ซึ่งไม่เคยเป็นมาก่อน ก่อนที่จะถูกเข้าสวมร่าง 5. สูญเสียการทำงานที่ประสานกันของร่างกายและความทรงจำคลาดเคลื่อน มีปัญหาในการพูด 6. เปลี่ยนแปลงรสนิยมอย่างกระทันหัน เช่น รสชาติอาหาร เสื้อผ้า เครื่องประดับ 7. เลิกให้ความสนใจต่อเรื่องอาชีพการงานและงานอดิเรกอย่างกระทันหัน และกลายเป็นคนคนใหม่ที่หันมาให้ความสนใจแต่ด้านของจิตวิญญาณอย่างกระทันหัน 8. มีความตระหนักรู้อย่างแรงกล้าว่าพวกเขามีภารกิจที่ต้องทำให้สำเร็จ แม้ว่าในขณะนั้นอาจจะยังจำไม่ได้ว่าภารกิจนั้นคืออะไรก็ตาม 9. วิญญาณต่างมิติบางรูปธรรมยังมีความทรงจำเกี่ยวกับบ้านเดิมและยานอวกาศของตนเองอยู่ พวกเขาจำได้แม้กระทั่งว่าร่างเดิมของพวกเขากำลังถูกเก็บรักษาโดยการแช่แข็งอยู่ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่าของพวกเรามาก 10. ปกติเหล่า Walk-in จะมีคริสตัลยีน บนโลกมนุษย์เหล่า Walk-in จะมีภาระหน้าที่ที่ท้าทายมากขึ้นเพิ่มอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าพวกเขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่ของชีวิตของพวกเขาอยู่ในมิติอื่นที่สูงกว่าโลก จากนั้นก็จะใช้เวลาช่วงกลางถึงช่วงปลายของชีวิตเพื่อลงมาทำหน้าที่บนโลกเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆ ขอขอบคุณข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ